ทางอันน้องสาวเจ้ามาเมื่อกี้เนาะน้องต้า
โดย
แวะไปหันแล้วก็มานี่ต่อเจ้าบ่ได้ไปเยี่ยมเพิ่นบ่มื้อนี้
ไม่ไปมันแต่เก่าก็ไปอยู่
อืม ปกติก็ไปคุมื้อบ่
บ่มื้อเช้านี่มาแล้วเพิ่นมานี่
เพิ่นมาพี่บ่
เพิ่นมาเอาน้ำบางทีเพิ่นเอาอยู่พุ้นบางทีก็มาเอานี้
น้ำอันใช้เห็นบ่
โดยน้ำใช้
โดยเป็นน้องคนที่เจ็ดบ่
โดย
น้องคนที่เจ็ดเจ้านี่คนที่สามบ่แล้ววะ
คนที่สี่บ่ได้ยินแล้วเว้าเมื่อกี้นี้
คนที่สี่แล้วค่ะ
ครับโอ้เอาพี่น้องกันเนาะมาหาทางแม่น้องเบิ้ลก่อนมื้อนี้พาลูกพาเต้ามาแล้วก็แวะเข้ามาหาเลยพี่น้องเนาะเอาสบายดีตอนค่อยค่ำลงแรงพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดทั้งสร้างเพิ่นเลิกลาแล้วบ่มื้อนี้ค่ำมืดแล้วเนาะพาวาสนามาหาหุ่นยนต์ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี ไผหุ่นยนต์
โอ้นี่หุ่นยนต์นี่
เจ้าก็เว้า
เพิ่นบ่
เกินไป
ได้ปากเลยเพิ่นบ่ได้ปากเลย
หัวหน้า เจ้าเบิ่งเด้อข้อยสิปากข้อยสิถามแล้วเด้อ
<laughs> เจ้าถามเด้อเจ้าเก่งไป
ถามแล้วแล้วปากเจ้าจะเอายังไงก่อน
ปากอยู่ลองเบิ่งเอาไปทิศ
ไปแต่ว่า
ทิศไป ทิศเอาขนมมาให้น้องหน่อยไหมอยู่ในรถน่ะไปเห็นบ่เอามาหน่อยไหมอยู่ในรถน่ะอยู่ในรถนั่นให้พาให้
บ่เจ้านั่งค่ะ
โต
เลี้ยงข้าวเขาเด้อ
ใส่
ได้ยินบ่
หึ
เลี้ยงข้าวเขาเด้อเท่าบาทเอาแม่
เลี้ยงข้าวเบิดเงินน่ะ
ว่าแล้ว
กินลาบมาเลยเนาะ เอา
สบายดี
เลย
สบายดี
สบายดี
สบายดีเด้อเนาะ เลิกกันที่สร้างเลิกกันที่มื้อนี้
เลิกแล้วเพิ่น
โอ้ห้องน้ำเราก็ใหญ่นะ
ผู้เดียว
แล้วแล้วไง
เลิกแล้วเนาะมื้อนี้
โดยเท่าพ่อผู้เดียวเด้
โดยเราเฮ็ดผู้เดียวแล้วบ่มื้อนี้
โดย
ไปห้องนี้ห้องเอื้อยอยู่ห้องเอื้อยเด้อ
เพิ่นเลยนะลูก
ห้องเอื้อย เอื้อยยัง ไปเบิ้ลบ่
ไปเบิ้ลนะลูกน้องชื่อหยัง
ไอ้หยอกกับน้องเนาะ
<laughs>
ได้อันนี้เอื้อยบ่ปากครับ
ใช่ คนใดสิเบิ้ล
นี่เด้
เออ นี่หาเอื้อยเบิ้ล
ห้องอยู่ห้องอยู่เอื้อยเบิ้ล
ถามดูถามดู
ไปเบิ้ล
เอื้อยเบิ้ลห้องเริ่ม
เปลี่ยนชื่อแล้วหุ่นยนต์เข้ามา
เจ้าบ่ปาก
<laughs> เออ
เจ้าบ่ปากปากแม่อีล่ะ
ก็ห้อง เจ้าปากได้อยู่บ่ ปากได้อยู่บ่
ได้บ่ลูก
ได้นะลูก
ฮะว่าบ่
<laughs> แล้วเจ้า
ยอมแน่นี่ดิ
<laughs> เออ
แล้วเว้าบ่ได้บ่จัก
ห้องเอื้อยไปห้องเอื้อยไป
ฮะ
แล้วเว้าบ่ได้จ้ะ
ไหนจะเป็นหยัง
เว้าได้แต่เก่าก็เว้าอยู่อันนี้จักเป็นยังบ่เว้า
บ่
จักเป็นได้ไดเดี๋ยวนี้
อายบ่นะ
เนาะ
แต่ขาไปตัดอ้อยนี่นะบ่เว้า
บ่แม่นอันนั้นอันเจ้าที่มันแรงจักบ่คาตัดอ้อยว่าบ่ปากเลยบ่
แฮ่ว่าติ
ปกติอันแบบว่าบ่มีไผมานี่ปากบ่
ป้า
อ๋อ
เจ้าอายบ่ลูกอายบ่
ถาม เพิ่นนะลูก
ไม่ว่าจังได๋
กะเพิ่นถามก็ตอบแหละว่าเด้อ
ตอบมาลูก
ตอบแหละเวลาผู้ใหญ่ถามเด้อลูกเด้อ เวลาหลงป่าหลงอันน่ะทางเมือบ้านบ่จักนะฮะ
จักเด้ติ
เด้อเวลาไปป่า
แน่นอน
หลงก้ำนะ
จักเด้อันนี้แม่เจ้าชื่อหยังแม่เจ้านะบ่รู้ละแม่เจ้าชื่อหยัง
หานเบิ่งแน่น้องถาม
บ่ลูกนะ เห็นบ่มาตอนมา
เห็นบ่
ตอนนั้นคือปากอยู่มาตอน
ดูเหือแล้วมันหอนใส่ยาง
มาตอนนั้นคือว่าปากน้ำอยู่ว่ะ ห้องอยู่ห้องอยู่เอ้ยเบิ้ลเนี่ย เอ้ยเบิ้ล
พ่อ
แน่น้อง
เขาก็ปั้นให้ได้ลูก
ปั้นใจแม่เลย อันนอน
ฮ้อนใส่ยาง
นี่นี่นี่วันนี้
เลยเนาะมื้อนี้ทั้งพ่อเพิ่นเฮ็ดผู้เดียว
โดย
มาน้ำเรียบร้อยบ่มื้อนี้น่ะ
โดยมาแล้วบ่บุญ
อืม
แล้วเพิ่นก็ใส่ประตูห้องน้ำให้แน่
ใช่แล้วบ่
โดย
อ๋อแล้วเรียบร้อย
โดย
ใช้ได้แล้วบ่นี่น่ะในวันนี้น่ะ
ว่ายังบ่ได้เข้าไปถ่ายนะใช้ได้เหรอวะแล้ว
แต่ว่าแล้วบ่แล้ว
โดย
น่าจะได้แล้วเนาะแต่ว่าแล้วบ่เลย
หากคำเพิ่นบ่บอกก็บ่ได้
เบิ่งเบิ่งเอาขนมให้เอื้อยดู
เอาขนมให้เอื้อยเด้อ
อยู่บ่นี่ เบิ่งเอื้อยสิขอบใจเฮาได้อยู่บ่
ถ้าปากเลยจะให้ บอกก่อนดูกะ
ขอบใจเด้อแม่ลูก
มาโลดลูกบ่เป็นหยังเนาะ
เด้
เพื่อสิได้
ไปซั่นแน่
ตั้งแต่ไปตัดอ้อยที่เอ้ยที่ว่าเพิ่นบ่ได้ปากนะ
โดยไปบ่ได้มีหมู่อยู่ผู้เดียว
อ๋อ
กินผู้เดียวเนาะ
ไปพุ่นแล้วแบบว่า
ไปก็ตัดอ้อยคือกันหากมันบ่ได้มีเด็กน้อย
แบบว่าบ่มีผู้อันว่าเว้าเล่นนำเนาะ
มีแต่กับแม่แล้วก็มีแต่คนใหญ่
อ๋อก็เลยบ่ได้ค่อยเว้านำไผบัดนี้
ๆโดยบ่ได้เว้านำไผ
ก็เลยกลายเป็นอันเงาๆมาเลย
โดย
อ๋อ
ห้องเอื้อยดูห้องเอื้อยดูไอ้เพิ่นไอ้เพิ่น
เนาะเนาะ
ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่
มื้ออื่นนี่ก็แม่นลุยต่อทางสพเพิ่นก็เนาะ
โดย
อันนี้แม่บ่
บ่แม่ดาวตอนนั้นเด้
หือ
แม่ดาวตอนเขาบ่ตามาสัมภาษณ์นั่นเด้ เพิ่นคือมาบอกเพิ่นสิเลี้ยงหมอเด้
เลี้ยงหมอ
โดย
เลี้ยงผีอันน่ะอันนั้นต่อยเห็นบ่
โดย
โอ้อยู่บ่
เขาลูกเลี้ยงเด้น้องเบิ้นเขาลูกเลี้ยง
เป็นบ้านเฮากับผีไทยเนาะ
โดยแม่น
ยังมีอยู่เนาะ
ยังมี
ยังมีอยู่
ใช่ๆอยากให้เอื้อยอุ้มนะ
ทางบ้านเฮาเบิดแล้วเนาะ
น้องนะลูก
อันนั้นต่อยนะ
อุ้มนะลูก
บ้านน้อยเด้
อันนี้ให้ลูก
แม่งแม่ผีไทย
หือ
จักเขา
ห่าน
น้องค่ะ
ห่านน้องเบิ้นเอ้ยเว้าแน่เราว่า
ก็น้องๆน้อง
เอื้อยบ่เว้านำเจ้าบ่ดุบ่
เลย
เอื้อยอายบ่จ๊ะ เอื้อยอายจ๊ะ
เมื่อกี้ไปหาทางอัน น้องสาวเจ้ามาเมื่อกี้เนาะน้องต้า
โดย
แวะไปหันไปกับมานี่ต่อ เจ้าบ่ได้ไปเยี่ยมเพิ่นบ่มื้อนี้
ไม่ไปมื้อนี้ แต่เก่าก็ไปอยู่
ปกติก็ไปคุมื้อบ่
บ่มื้อเช้านี่มาแล้วเพิ่นมานี่
เพิ่นมาพี่บ่
เพิ่นมาเอาน้ำบางทีเพิ่นเอาอยู่พุ้นบางทีก็มาเอานี้
น้ำอันใช้เห็นบ่
โดยน้ำใช้
โดยเป็นน้องคนที่เจ็ดบ่
โดย
น้องคนที่เจ็ดเจ้านี่คนที่สามบ่แล้ววะ
คนที่สี่บ่ได้ยินแล้วบอกเมื่อกี้นี่
คนที่สี่แล้วค่ะ
คนที่สี่
โดย
ผู้หญิงหมดเลยเลี้ยงกันเลยบ่
เฮ้ยบ่จักเก็บบ่จักโท
บ่ แต่ก่อนหาผู้หญิงผู้หนึ่งแล้วก็อ้าย ต่อมาแล้วก็ เอื้อยอีกแล้วก็ยังมาคอย
อ้าวอ้าวแค่อย่างเลยฮ้อนเจ้า
ตอนนี้นั่นมีอยู่11
โดย
ตายผู้หนึ่งเนาะ แม่นบ่12คนเนาะ
แม่น
โดย มีญาติพี่น้อง11คนเนาะเหลืออยู่ เอาตั้งแต่พอเพิ่นก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อย เราเฮ็ดขั้นตอนได้แล้วเดี๋ยวตอนนี้นะ
มื้ออื่นเพิ่นว่าสิก่อห้องเพิ่นว่า มื้อนี้เพิ่นมาน้ำไว้เลย
เราเฮ็ดผู้เดียวแล้วเนาะแต่ละมื้อเนาะ
โดยเฮ็ดผู้เดียวแต่ละมื้อก็ชมคอยช่อยลางเทื่อขนปูนผสมปูนแล้วก็ ช่อยเพิ่น
เพราะว่า ต้องซอยหิ้วปูนเนาะ
โดย
ซั่นน่ะมันบ่ได้เฮ็ดผู้เดียว คือแม่นเบิดเลยเนาะเบิดหลังเลยเนาะอันที่ว่าเราเฮ็ดผู้เดียวแล้วนี่เนาะ
หมดหลังเลยผู้เดียว
ค่อยก็แก๊กไปแล้วก็ได้ เฮ็ดมือเล็กมือน้อยเนาะ
โดย
แต่ว่า โบกนี่แม่นต้องหาคนมาเพิ่มบ่ล่ะวะนะ
เบิกหาคนมาเพิ่มอยู่
แบบ อันเวลาเราโบกเราสาบนี่นะ
โดย
ซั่นห่วยนานแล้วแต่ได้เนาะโดนเติบได้นี่
โดย
<laughs>
อันแล้วแล้วทำไม
อาบใช้บ่เพิ่นน้ำ อาบมาใช้น้ำ
<laughs> ยังบ่ได้ไปโรงเรียนอยู่เนาะ
ออกในลูกวันจันทร์น่ะ
ฮะ
บ่ไป
บ่ได้ไป บ่ได้ไปทุกห้องเลยบ่
บ่วันจันทร์มันยังไป มันมีแต่ดองเลยนะบาบุญแล้วก็เลยแบบ บ่ได้ไปเลยจะเป็นอาทิตย์พู้นแหล้ว
แล้วก็มาแต่ดองคือกันนี่ก็ได้
โดย
มาแต่ดองบ่ได้มาพี่เลยนี่ มาแต่ดอง น้องต้ามาหาน้องต้า
โดย
งานแต่ง
ลุงดีเมื่อแล้วลุงดีเนาะ
ลุงดีเมื่อวานนี่เหรอวะ
เมื่อวานนี่
เราก็เมื่อหากันอื่นกันอย่างนั้นฝนตกวะ
โดย
ตกแห้งอยู่ว่าทางนี้
แห้งได้บาบุญเมื่อคืนในทางลมพร้อม
หัวบ่
หัวและเปียกเปียกกะยามันเนาะมันบ่มีหมองไป
<laughs> อดเอาเนาะ
อดเอามันอันน่ะผ้ามาเลื่อมกับลมก็แห้ง ว่าอยากพาลูกออกมายืนอยู่ในอันนี้พาเดียวอยู่หันแล้วว่าลูกเปียกกะยะก็เปียก
อดเอาอดเอาเนาะเพราะว่า
อดเอา
ยังเหลือแต่เทพื้นแล้วก็โบกแล้วก็ใส่หน้าต่างก็ถือว่า
โดย
เข้า อยู่ได้แล้วเนาะ
โดย
พอมันบ่รั่วเนาะเนาะ โอ้ ทางลุงเพิ่นก็หากะมา แม่นบ่ลุง?
ໃສ?
บ่แม่นเนาะ ลุงลี ฮะ แม่นลุงลีนี่นะ
แม่นบ่ต้า บ่แม่นบ่
บ่ลี รถบ่ลีนี่นะ บ่ต้า สีเดียวกัน แต่ว่าเป็นแคปรถเพิ่นนะเนาะ มางาน มาแต่งานแต่งคือกัน
โดย
ไปงานแต่งเบิดกระปุกเลยมื้อนี้นะ <laughs> เบิดทุกคนเลย
บ้านอยู่ข้อยก็หากันแล้วมาชื้นมื้อหนึ่งนี่แหละ
บ่ งานแต่งเบิดเนาะ แล้วก็พากันว่าสิไปวัดนะ จักสิทันได้บ่
โดย
วัดมหาโชคนะ
โดย
เนาะ มันก็ค่ำแล้ว แต่ว่าเพิ่นจัดงานแล้วเนาะ ตามที่ว่าเห็นอันน่ะเพิ่นลงอันน่ะเฟซบุ๊ก มื้อวานนี่มื้อแรกบ่
โดย
มื้อแรก
โดย โดย ใช่ลูก
มา
ฮ้อน
ลูกลุงเฮิมอยู่นำแน่ละได้เดี๋ยวนี้ ลูกลุงเฮิม
เฮ้ย บอลี่ อ้าว
มา
เอาให้อัน
อ้ายบ่นี่
แม่น บ่แม่น ลูกเพิ่นนะ ลูกบ่าวยาว
เอ้ย ลูกอีนาย
อีนายนะ ตัวเห็นบ่ลูก หา มาน้ำรถนะ
อีนายตุ้ยๆ
ปากดีๆ เด้อ
ฮ้อนบ่ลูก
สบายดี
อยากจะชวนนี่
เจ้ามากับไผเจ้าน่ะ
เออ ข้อยก็บ่ได้ว่าข้อยบ่ตุ้ย
เจ้ามากับไผ
ข้อยบ่ได้เว้าแหละ
มากับไผ มาผู้เดียว
มาเบิดนั่นแหละ ก็ลูกกุ๊กกัว
มาเบิดกระปุกคือเก่า
เบิดกระปุก
เข้าไปเนาะ
อยู่เบิดบ่
อยู่บ่ อยู่บ่
ฮ้องนะลูก ฮ้องนะปาก
ฮะ
อยู่นำเอื้อยเบิด
เออ ยุ่มบ่ได้หะ อุ้ย ใจเย็นน่ะ ใจเย็นน่ะ
เออ เอื้อยเบิด
ใจเย็นน่ะ
ฮ้อนแล้วเนาะ เพิ่น
ฮ้อน
ฮ้อนนะ
เอ้า อันนี้ได้
เอ้ยเบิ้ล
เปลี่ยนได้ได เอื้อยหุ่นยนต์
เอ้า คือช่างว่าแท้
เอ้า เราบ่ปาก
ปากได้
เจ้าถามแม่ เจ้าถามแม่ อันสะทองเพิ่นท้าข้อยได้เมื่อกี้นะ
ได้แล้ว อัน
เออ ผู้ดี 30 คำเราจึงตอบแล้ว
ไปบอกยังไม่บอก
เออ
บ่ละ จื่ออ้ายอยู่ติ จื่ออาบ่าวอยู่ติ นะ ระว่าชื่อหยัง
จื่อไหมลูก
ฮะ ระว่าชื่อหยังล่ะ แน่ ข้อยถามสองสามคำหนึ่งแล้วก็ตอบเลยเด้
เอานี่เจ้าเอาชื่อเจ้าบ่
<laughs> ยังก็อย่าแล้ว เอาของข่อยอยู่
ฮ้อนได้ฮ้อน
ชื่อบอลลี่แล้วเด้
เลย เจ้าสิไปทางใดต่อบัดนี้
นี่แหละ มานำมื้อนี้แหละ ก็สิพา
ไปวัดบ่
วัดมหาโชค มหา
ข้อยสิไปวัดพุ้นนะเดี๋ยวนี้
ก็ไปนำกันนะ บ่
ไปนำกันบ่ มา ไปทางเดียวกันเบิดบ่
เบิด มาทำกันเบิด มานำกันแม่
โดย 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 เบิดกระปุกคือเก่า
ลูกกุ๊กกัวมาเบิด รอลงหลัก 3 พุ้นละ
วนพุ้นเนาะ
วนพุ้นเลย บ่หินกาวพุ้น
ไปพี้แล้วก็ซัดพุ้น ตวดพุ้น
พุ้นลงไปเด้
โตปะ ปักปุ้งแตกปังพี่น้องมื้อนี้เนาะ
ไป ซ้ำสิไป
ไปบ่น้องเบิ้ล
ไปบ่เบิ้ลบ่ ไปบ่ ฮะ เอาไป ขาไป กลับมา ไปบ่ ເປັນຫຍັງ ເປັນຫຍັງ?
ຢາກໄປ.
ເປັນຈັ່ງໃດເຮືອນເຈົ້ານະ ຮອດໃສແລ້ວ? ມີຫ້ອງນ້ຳໃໝ່ແລ້ວ.
ນີ້ ຫ້ອງນ້ຳນີ້ເຈົ້າເຂົ້າໄປລອງໄໝ?
ໂອ້ຍ ຍັງບໍ່ເຈັບທ້ອງຢູ່.
ເປີດຊິງໃຫ້ແລ້ວນີ້.
ຍັງບໍ່ໄດ້ລອງບໍ່?
ຍັງເດ້ ລາວຍັງບໍ່ໄດ້ລອງເດ້ນະ. ລາວບໍ່ກ້າລອງ ລາວວ່າຕ້ອງໃຫ້ຊ່າງລອງກ່ອນ ລາວວ່າ.
ມັນໃໝ່ໂພດບໍ່?
ມັນໃໝ່.
ຢ້ານເພິ່ນ ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ຢ້ານເພິ່ນເວົ້າ.
ຢ້ານມັນບໍ່ແລ້ວ. ຢ້ານວ່າຍັງບໍ່ແລ້ວ.
ມັນແລ້ວປານນີ້ກໍຍັງ
ແລ້ວແລ້ວເນາະ.
ຖ້າເຂົາລອງແລ້ວ.
ໄຫ
ໄດ້ ອາດຈະລອງບໍ່ບຸນ ອາດຈະລອງໄປນັ່ງເບິ່ງດູ.
ໄຫນະ
ອາດຈະນັ່ງເບິ່ງ ລອງໄປນັ່ງເບິ່ງດູ. ໂອເຄ. ໂອ້ຍ ຄັນລົມດັນອອກເລີຍ ຂ້ອຍຢ້ານລົມດັນອອກເດ້ ຕ້ອງກ້ອງບໍ່ທັນໄດ້ນີ້.
ແລ້ວ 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 ແລ້ວເນາະ ຄືໃຊ້ບໍລິການໄດ້ເລີຍ ຍັງເຫຼືອແຕ່
ບໍ່ວ່າຍັງຊິບໍ່ກ້າອາບ ຍັງບໍ່ໄດ້ລອງເທື່ອບໍ່?
ໂດຍ.
ລາວບໍ່ກ້າເປີດຊິງແລ້ວວ່າ ຕ້ອງໃຫ້ຊ່າງເພິ່ນໄດ້ເພິ່ນເນາະ. ລາວຢ້ານມັນອັນແບບຂັດຂ້ອງຫັ້ນນະ ຕ້ອງໃຫ້ຊ່າງ ການວ່າຊ່າງ
ຕ້ອງມີຄຳສັ່ງເພິ່ນພຸ້ນ.
ວ່າຊິ
ຂ້ອຍບໍ່ກ້າແລ້ວ ຂ້ອຍຢ້ານ
ເວົ້າງ່າຍແລ້ວຖ້າຄຳສັ່ງວ່າໃຊ້ໄດ້ແລ້ວ.
ໃຜເຮັດ ລຸງເຮີມບໍ່?
ລຸງເຮີມ.
ອັນລຸງເຮີມ ອັນນ່າແບບ
ບໍລີ ບໍລີ ບໍລີຕົວນັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ ບໍລີ ລຸງລີ ລຸງລີ
ລຸງລີນີ້ບໍ່ໄດ້ກ່ຽວເດ້.
ອັນນີ້ບໍລີ ອັນນັ້ນລຸງລີເນາະ ເອີ້ນລຸງລີຊະ.
ໂດຍ
ຂ້ອຍຍັງເປັນພໍ່ເຖົ້າພຸ້ນ.
ພໍ່ເຖົ້າເຈົ້ານະ ເຈົ້າໂຄດບໍ່?
ປູ່ ປູ່ລີພຸ້ນເຂົາເອີ້ນຂ້ອຍ.
ຫຍັງ ຕຳໄໝ?
ຕຳຫຍັງນະ?
ໜ້າຈະຕຳແຈ່ວໂຮງໄປ.
ໂອ້ຍ ຕຳມັນນະແມ່.
ແມ່ນແຫຼະ ຂ້ອຍຟື້ນທ້ອງຢູ່.
ຕຳ ຕຳແມ່ ຕຳແມ່ ເອົາເນາະ.
ກໍຊິຢາກນຳຢູ່.
ໝາກມ່ວງກໍມີຢູ່.
ເฮ้ຍ ມ່ວງອະ
ຢູ່ກົກມັນ.
ຊິກິນນຳຢູ່.
ໂອ້ ມາໄດ້ແລ້ວນະ ຢູລິ ມາຫາພຽນດູ.
ຢູລິ ຫາພຽນ.
ມາຍົມດູ.
ມັນໃຫ້ເພື່ອນເທີຫົວປຽກແລ້ວນີ້.
ຮ້ອນ.
ບໍ່ ມານີ້ຮ້ອນໆ ນີ້.
ມາ ມາ.
ອ້າວ
ຮ້ອນ ຮ້ອນ.
ຮ້ອນ.
ໃສ ໃສ
ພຽນ.
ຫື
ໃຫ້ຕື່ນນອນນະ.
ນີ້ກໍຫຼິ້ນເພິ່ນຮ້ອນເດ້.
ພຽນ ເອີຍ
ໃສ
ໂອ້ຍ ໜຽວຄືກັນອັນນີ້
ໜຽວຄືກັນບໍ່?
ໜຽວຄືກັນ.
ເບິ່ງ ເອີ ເພິ່ນກໍຮ້ອນຄືກັນ ແຕ່ວ່າ
ວ່າບຸນສາກນະ.
ຮະ? ໂອ້ ຂ້ອຍເຫັນແລ້ວມື້ນະ ຂ້ອຍຕຳນະ.
ຫຼິ້ນລະບໍ່ ຢ່າໄດ້ຊະ.
ເຮີ ເຮີນະ ອໍ ຫຍຸມລະບໍ່ນະ?
ສະບາຍດີ
ຈັບມື ຈັບມື ຈັບມືກັນ ຈັບມືກັນ.
ຈັບເພິ່ນດຶງມາ ຖົງມາແລ້ວນີ້ວ່າ.
ເອີ ເພິ່ນວ່າ
ຈັບ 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 ຈັບ
ໂອ້
ຂອງດີນຳເພື່ອນນີ້. ສະບາຍດີ.
ຕຸຈ້າ ຕຸຈ້າ
ຂອງດີນຳ
ຕຸຈ້າກັນ.
ເພື່ອນກັນຍ່າງຄືກັນນະ ເພື່ອນ
ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ.
ໂດຍ
ທັກທາຍລະ ສະບາຍດີ ວ່າບໍ່ລູກ ວ່າ
ໂດຍ ເອົາ ໂອ້
ບໍ່ມີໄດ້ໝົດ.
ໂອ້ ໂອ້
ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ
ຫຍັງນະ?
ນີ້ຂອງເຈົ້າຢູ່ນີ້.
ເຮັດຫຍັງຫະ?
ຫາຫຍັງນະ?
ຫື?
ໂອ້ຍ ພີ່ໄດ້ຂອງກິນ.
<laughs> ເບິ່ງ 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 ຈັບແກ້ມກັນ ຈັບແກ້ມກັນ ຈັບແກ້ມກັນ.
ເຮີ້ຍ ຈັບແກ້ມ.
<laughs> ຈັບບໍ່ໄດ້ນີ້ ຈັບບໍ່ໄດ້ນີ້ ນີ້ ນີ້.
ໂອ້ຍ ແມ່ ແມ່ລູກເພິ່ນນະ ຄົນລະສີ.
ເອີ້ນດຳດູດ.
ດຳດູດ
<laughs> ດຳດູດແລ້ວເນາະ.
ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ.
ໂອ້ ມາທາງນີ້
ເກືອ ຕຳເກືອ.
ຊິຕຳອັນນ່າ ແຈ່ວຜົງກິນໝາກມ່ວງເນາະ.
ຕຳເກືອໄດ້.
ອໍ ງົວໂຕນັ້ນເປັນຫຍັງນະບໍ່? ຄົນຍິງບໍ່ນະ? ແດງຈຶ່ງຄຶ່ງຢູ່.
ແມ່ນ.
ຮະ?
ແມ່ນ.
ປາ ຖືກປືນບໍ່?
ບໍ່ ແມ່ນເຂົາເອົາສຽມ.
ເນາະ ເອົາໃຫ້ອັນເພິ່ນຕຳອັນນີ້ກິນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແລ້ວເດ້.
ໂດຍ.
ກໍຕຳໄວ້ຫຼາຍເຫັນວ່າ
ຕຳໂລດໄດ໋ເນາະ.
ຈະໄປພຸ້ນມາແລ້ວບໍ່?
ໄປມາແລ້ວ.
ໂອ້ ໄວອີ່ຫຼີ.
ໄວໄດ໋ຂ້ອຍນະ ຂ້ອຍຢຽບລົດ 180 ພຸ້ນ.
ເຫັນລຸງເທີມຢູ່ຫັ້ນຢູ່ກີ້ນີ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ມາ
ເນາະ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປ.
ເອົາ ເອົາ ໂດຍ ນີ້ແຫຼະເນາະ. ຍັງ ຍັງ
ຮະ?
ຍັງ ເບິ່ງອັນນ່າ ລາວມານ້ຳກ່ອນ ມານ້ຳນີ້ຕ້ອງມາແບບເປີດໃສ່ຈົນອັ່ງຈົນລົ້ນພຸ້ນແຫຼະນີ້ນະ. ໂອ້ ຊັ້ນມັນບໍ່ເຈັບເດ້ ຕ້ອງເປີດໃສ່ຈົນມັນອັນນັ້ນພຸ້ນເດ້ເນາະ ເປີດມາແບບໃຫ້ມັນອົມແບບວ່າຈົນນັ້ນພຸ້ນນະເອື້ອຍ.
ໂດຍ.
ເນາະ.
ເພິ່ນມາສອງມື້ ມື້ນີ້ໄດ້ບໍ່ບຸນ. ວານນີ້ກໍໃສ່ ມື້ນີ້ກໍໃສ່.
ໂດຍ ໂອ້ ເບິ່ງຄັກແທ້ເຮີ້ຍນະ. ເບິ່ງຄັກແທ້ອັນນີ້ເນາະ ວ່າແລ້ວວ່າ.
ຖາມເອື້ອຍວ່າເອື້ອຍປາກບໍ່?
ເອົາ ມາ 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 ມາຖາມດູ.
ຍັງເອື້ອຍບໍ່ປາກບໍ່?
ໃຜ
ສະບາຍດີເອື້ອຍນະ.
ໃຜມີຄວາມສາມາດນີ້?
ຖາມນ້ອງໄປຫັ້ນນະ.
ເອົາແນ່ລູກ
ໄປ.
ນີ້ ເຫັນບໍ່ນີ້?
ເປັນແນວໃດນີ້ ບໍ່ຄ່ອຍເວົ້າບໍ່?
ຮະ? ລາວວ່າຕັ້ງແຕ່ໄປຕັດອ້ອຍມາໂລດ ບໍ່ປາກເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ມີໝູ່.
ໄປຕັດອ້ອຍໂລດ ແລ້ວບັດນີ້ແບບຄ້າຍໆວ່າບໍ່ມີໝູ່ຫຼິ້ນຫັ້ນນະ.
ຢູ່
ກໍເລີຍວ່າເຈົ້າທີ່ແຮງບໍ່ວະ ໄປຕັດອ້ອຍ.
ເຈົ້າທີ່ແຮງ
ເຈົ້າທີ່ແຮງ ຕັ້ງແຕ່ໄປຕັດອ້ອຍມາ ບໍ່ປາກເລີຍວະ.
ແຕ່ວ່າແມ່ບໍ່ເອົາເງິນໃຫ້ຈະ ໄປໂຮງຮຽນໄປຈະ.
ຄືເກົ່າເນາະ ຄືເກົ່າ.
ໃຊ້ມ່ວງຕຳແລ້ວບໍ່ມີມ່ວງບໍ່?
ໝາກມ່ວງຢູ່ກົກ ມັນໄປຂຶ້ນໄປບໍ່ລີໄປ.
ປາໂທ້ ໃສ່ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງຄົນແທ້ ໃສ່ຄົນຖືກມ່ວງກະ ພວກນີ້ບໍ່ມີບໍ່?
ບໍ່ ພີ້ກົກຂ້າງຫຼັງພີ້ເນາະ.
ເອົາຊະເນາະ ດຽວຂ້ອຍຂໍລ່ຳລາກ່ອນ.
ລ່ຳລາແລ້ວບໍ່?
ລ່ຳລາກ່ອນເດ້ ໄປອັບຄລິບຕົວນັ້ນລົງກ່ອນ.
ອັບ ຢູ່ຫຼັກນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໃຫ້ທາງບໍລີເພິ່ນເຂົ້າຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຮົາຊິໄປວັດມະຫາໂຊກກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຈົ້າຊິໄປພຸ້ນກ່ອນບໍ່?
ໄປແລ້ວອະ.
ເອີ ກໍໄປກ່ອນແລ້ວລະ. ຖ້າຢູ່ພຸ້ນກໍໄດ້.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ໄປຫຼິ້ນໝາກປຸ້ງກ່ອນ ຈັບໝາກປຸ້ງກ່ອນເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລ່ຳລາເດີ ວັນນີ້ເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະມາຈາກງານແຕ່ງນ້ອງຕ້າ ມາຫານ້ອງຕ້າ ແລ້ວມາຫາແມ່ນ້ອງເບິ້ນເນາະ. ແມ່ນ້ອງເບິ້ນນີ້ເປັນເອື້ອຍ
ແຕ່ລ້ຽງນະ
ເອື້ອຍຄົນທີສີ່
ລ້ຽງຍ່ອຍ
ເນາະ ຄົນທີສີ່ບໍ່ ຄົນທີສາມ.
ເອື້ອຍນ້ອງຕ້າບໍ່ນີ້?
ເອື້ອຍນ້ອງຕ້າແລ້ວນີ້ ເອື້ອຍແທ້ໆເດ້ນີ້ນະ. ອອກມາຈາກໄສ້ດຽວໂລດເດ້.
ອອກ ເອີຍ ນັ້ນຕິ ມົດລູກ ມົດລູກ ມົດລູກອັນດຽວ
ມົດລູກອັນດຽວ. ຢັນຫົວຢັນຫາງ
ວ່າມັນໄສ້ນີ້ມັນເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳພີ້
ຮະ?
ປີກ
ປີກບໍ່?
ປີກໜຶ່ງ. ຄັນມົດລູກຕັດອອກ ມັນກໍມີອັນດຽວແລ້ວມົດລູກ.
ບໍ່ຍອມໄປນະ.
ໄປເອົາກໍບໍ່ໄດ້ນະ.
ຮະ ເອົາ
ເອົາອີກບໍ່ ບໍລີ?
ມາ ເອີ ຄ້າຍໆກັນ. ເອົາມາ ຮະ
ເອົາອີກບໍ່ນີ້?
ເອົາແລ້ວບໍ່? ແບ່ງກັນໄດ້.
ໄປ
ໄປເລີຍ
ໄປ ບໍ່ໄປເລີຍ.
ນີ້ແມ່ຢູ່ດີ
ຢູ່ດີເດ້ ຢູ່ດີ. ເວລາໝູ່ອັນຊິອຸ້ມໄປບໍ່? ຄືກັນຕິ ຕິດແມ່ເດ້ ໄປໜ້ອຍໜຶ່ງກໍບໍ່ໄດ້.
ໄດ້ກັນແລ້ວ.
ຊ່ຳເຮົາແຕ່ງໂຕແຕ່ງຫຍັງ ຍັງເຕັກ ຍັງໄຫ້ແບບເນາະ ໃຜອຸ້ມກໍບໍ່ໄດ້ເລີຍນະ ຢ້ານເຮົາໄປປະນະ.
ອັນນັ້ນເຮົາຕື່ນແຕ່ເຊົ້າອັນ
ໂອ້ ຍັງດີ ເວລາອຸ້ມບໍ່ດີ້ນກະດິກກະດິກ.
ບໍ່ໄດ້ດີ້ນເນາະ.
ເຮົາເຮັດໄດ້
ແລ້ວແຕ່ ແລ້ວແຕ່ອາລົມໄດ້.
ແລ້ວແຕ່ອາລົມເນາະ.
ຈັບກໍບໍ່ໄດ້ຄືກັນຕິຕະກີ້ເນາະ.
ເນາະ ໂດຍ ໄປ ໄປປ້າເດີເອື້ອຍເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ ໄປລະ.
ຄືຍິ້ມຊື່ເດ້.
ບໍ່ຕ້ອງອາຍເດີລູກເດີ ຕ້ອງອາຍເດີ. ເອົາບໍ່ ຊື້ຫຸ່ນຍົນ ເອົາບໍ່?
ເຈົ້າບໍ່ເອົາ
ເອົາບໍ່?
ເຈົ້າປາກ
ຄຳບໍ່ເອົາລະປາກເດີ ຍິນບໍ່? <laughs> ໄປ ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ດຽວພຸ້ນແຫຼະ ໄປເບິ່ງທາງວັດກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ອັນນີ້ເປັນທາງລາວສຸກ ອັນນີ້ຂຶ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິ່ງເຮືອນລາວກ່ອນ
ຕາມແບບມັນ
ເນາະ. ອຶບ ນ້ຳມານ້ຳ ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮັດຜູ້ດຽວລາວ ທາງພໍ່ຂອງນ້ອງເບິ້ນເນາະ ພໍ່ຂອງນ້ອງເບິ້ນເຮັດ ພໍ່ເຖົ້າເນາະ ກໍຄືພໍ່ນ້ອງຕ້ານະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍລ່ຳລາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ພົບເຈີກັນຄລິບໜ້າຄືເກົ່າຄືເດີມ. ສຳລັບມື້ນີ້ກໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບມື້ນີ້ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.